เช็คง่าย วิธีตรวจสอบสลิปจริงหรือปลอมผ่านแอปพลิเคชัน Krungthai NEXT รู้หรือไม่ว่ามีวิธีง่ายๆ ที่สามารถตรวจสอบสลิปเงินโอนของธนาคารว่าเป็นของจริงหรือปลอม ผ่านทางแอปพลิเคชัน Krungthai NEXT ของธนาคารกรุงไทยค่ะ โดยได้แนะนำวิธีการตรวจสอบสลิปโอนเงินได้ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง เพียงทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เข้าไปที่แอปพลิเคชันของธนาคารที่มีชื่อว่า Krungthai NEXT โดยกดไปที่สแกนตรงที่สแกน QR Code ค่ะ 2. กดเลือกสลิปโอนเงินที่ถูกบันทึกไว้ในแกลเลอรี่หรือคลังภาพ 3. หลังจากที่เราเลือกสลิปโอนเงินที่เราต้องการตรวจสอบจากคลังภาพหรือแกลเลอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอปพลิเคชันจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ให้เราได้ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้โอนเงิน ผู้รับโอนเงินจำนวนเงินที่โอน และวันที่ทำรายการโอนเงินค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดได้ที่กรุงไทย Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 021111111 ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์